นุน ให้มาเที่ยวมาชมมาดูนะครับมาร่วมสนับสนุน ทางทีมงานของผู้มา ขายสินค้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีการจับจ่ายใช้สอยถึงจะ คือมีเงินบ้างไม่มีเงินบ้างแต่ก็คงจะได้ใช้จ่ายกันทุกคนอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบหนึ่งอันที่สองก็คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ของ ตำบลหอคำของเราจังหวัดบึงกาฬของเราด้วยนะครับเพราะว่าสนามนี้เป็นสนามที่สวยที่สุดของ จังหวัดบึงกาฬ นะ หาที่ไหนเทียบ ไม่ได้สนามที่สวยงามที่สุดขนาดนี้นะครับผมว่าระดับประเทศนะเพราะว่าทาง ทีมงานของเรือต่างๆที่มา แข่งขัน นะเราจัดแข่งเรือพระราชชิงถ้วยพระราชทานของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 ทีมเรือที่เข้ามาร่วมแข่งขันนั้น ก็ชมว่าสนามของเรานั้นเป็นสนามที่ตรง สนามที่มีความเที่ยงตรงมากที่สุดเส้นทางก็ตรงร่องน้ำก็ดีในระดับที่มีความสูสีนะครับก็ ถือว่า
ออกขออนุญาตท่านประหลัดครับออกมาแล้ว
เอาไว้พี่น้องพี่น้องจ๋าน้องจ๋าท่านประหลัดยังให้โอวาทยังพูดคุยกับพี่น้องยังผู้ชมมาดูคู่สุดท้ายคู่ใครเอากันคู่ชิงชนะเลิศประจำปีพุทธศักราชของ68 2568ของท่าน้ำเทศบาลตำบลหอคำโดยท่านรสลินสิงห์บุตรดีท่านชัยเนตรท่านชัยพันธ์และท่านกิจและคุณบุญรบนะครับหายจัดออกมาคู่นี้คู่อะไรคู่รองเจอคู่ชิงชนะเลิศประเภทหนึ่งประเภทหนึ่งประเภทกอไก่ชิงเงินสด10,000 บาทใครจะอยู่ใครจะไปกันนี้ทั้งคู่โอ้โห หัวเรือแหวกน้ำแตกกระจุยกระจายกระจุยกระจายลืมเป็นลืมตายพายออกมาก้มหน้าก้มตาหลับหูหลับตาพายออกมาว่ายังไงเนาะขันนี้มองด้วยสายตาเลื่อมล้ำน้ำหน้ามาเล็กน้อยถึงกันนั่นก็ยกให้ร่องน้ำสีน้ำเงินร่องน้ำสีน้ำเงินของท่านผู้ใหญ่แดงระจา
เอาละโว้ยมาชมเรือคู่ชิงชนะเลิศประจำปีพุทธศักราช 2568 บริเวณท่าน้ำเทศบาลตำบลหอคำเอาละเว้ยใครหมดใครอยู่ใครไปถ้าพายกันแบบนี้ต้องยกให้ล่องน้ำน้ำมันล่องน้ำน้ำมันมาดูดีกว่าในน้ำเทพโพชัยนิมิตต่างคนต่างหนี้ดูที่ว่าเรือดีในน้ำโชคสว่างนาวาโชคสว่างนาวาหมู่ 5จะตามทันหรือไม่ทั
ทันไหมทันไหมรู้ละรู้ตัวว่าไปลองผู้ใหญ่เสนี่บอกว่าสั่งว่าอัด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 ใส่เกียร์หนึ่งหนึ่งเกียร์สองประกองสามตามเกียร์สี่ใส่เกียร์ห้ากระดกไปเกียร์หกบกไปเกียร์เจ็ดขับหายแล้วไว้เรื่องนี้ไม่สนใจรู้ตัวว่าเริ่มหายเริ่มบดเริ่มเสียดบีก็ติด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 หายใจล็อกต้นคอขึ้นมาดูไม่ออกบอกไม่ถูกใครอยู่ใครไป
น เอาละครับดูสิว่าระยะทางเหลือประมาณ300 เมตรสุดท้าย300 เมตรสุดท้ายดูว่าโชคสว่างนาวาโชคสว่างนาวาไล่ปีขยี้มาเสื้อสีเหลืองเสื้อสีเหลืองตัวเรือสีชมพูล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงไล่ปีขยี้มาล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินดูสิว่าเทพโพชัยนิมิตหนีแล้วโว้
เอาหนีไม่มากมากไม่มากแบบคันนี้รู้ตัวแล้วเริ่มแรงขึ้นมาโชคสว่างแรงขึ้นมาแล้วเว้ยจะไล่ทันไหมเนาะจะทำมันได้ไหมเนาะจะปิดกองเองพี่น้องเสนีท่านผู้ใหญ่เสนีท่านผู้ใหญ่เสนีบอกว่าเอาเลยแรงขึ้นมาแล้วเว้ยแรงขึ้นมาเลยจะเอาตัวรอดได้หรือไม่สำหรับพายหมับผู้ใหญ่แดงคันนี้
สว่างจะแสงสว่างจะแสงสว่าง
จะแสง
สว่าง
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 จะแสง
เข้า
เส้นชัยโอ้ยพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งคู่หน่อยครับ
สัวๆรอฟังผลการตัดสินสักครู่
อะไรจะขนาดนาดนะครับเรือภายใน อีกแล้วครับท่านคณะกรรมการเส้นปลายทางเส้นตัดสินนะครับ เส้นชัยได้ทำงานอีกแล้วครับท่าน ไม่สามารถตัดสินด้วยตาเปล่าได้นะครับ คู่นี้เชือดเฉือนกันไม่เกินหนึ่งดอกไม้นะครับ อีกแล้วครับท่าน ครับต้องรอฟังกรรมการปลายทางนะครับ ว่าจะเป็นใคร
เรือขออนุญาตประกาศผลครับเรือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทเรือท้องถิ่นภายในตำบลครับ กรรมการตัดสินที่เรือล่องน้ำแดงโชคสว่างนาวาบ้านโนนยางเป็นเรือชนะครับ
ครับ
โชคสว่างนาวาผู้ใหญ่เสรีหน่อแก้วโม5ชนะครับพี่น้อง
โอ้ยชวดเฉือนไปเส้นยาแดงผ่าแฝด